ใครที่อยากรู้ว่า iPad ติดตั้งฟอนต์ได้ไหม และทำยังไงนะคะ ตามมาดูคลิปนี้กันได้เลย ก่อนอื่นเริ่มต้นเลยนะคะ ให้ทุกคนนะคะโหลดแฟ้มโหลดแอปนะคะ เจ้าตัวนี้มาก่อนนะ ชื่อว่า ifont นะคะ เป็นแอปฟรีนะ อ่ะ จะเป็น i ตัวเล็กนะคะ ฟอนต์ แล้วก็เป็นโลโก้นะคะ สีฟ้าๆแบบนี้ อ่ะเดี๋ยว
จะขึ้นภาพตรงนี้ให้ดูนะคะอ่ะพอโหลดมาแล้วนะอ่ะเข้ามาดูกันเลยค่ะ อ่าเรามันโหลดแป๊บนึงเนาะอ่าเสร็จปุ๊บนะคะ พอเข้ามาทุกคนจะเห็นตามหน้าต่างนี้เนาะ ให้เรานะคะไปที่ตัว
เลือกคำว่า Font Finder ตรงนี้นะ อ่า Font
Finder ตรงนี้นะคะ ทีนี้นะมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้มานะคะ ด้านข้างนะคะ จะมีเว็บโหลดฟอนต์นะ ให้เราเลือกนะคะ ว่าเราเนี่ยจะโหลดฟอนต์จากเว็บไหน อ่า ทีนี้มาดูกันเลยนะคะ สมมุติว่า อ่ะโหลดจาก Google Font เนาะ อ่ามันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ เราก็เลือกฟอนต์ที่เราต้องการโหลดได้เลยค่ะ โดยการคลิกคำว่า get นะคะ อ่าถ้าเป็น font dot com เนาะ อันนี้เป็นเว็บไทยนะคะ เวลาเราเลือกสมมุติเราอยากโหลดฟอนต์ อยากโหลดฟอนต์ไหนดีเวลาเราอยากโหลดฟอนต์นี้ เราเข้ามาใช่ไหมคะ เราเลื่อนไปด้านล่างเนาะถึงจะเจอปุ่มคำว่าดาวน์โหลดนะคะ อ่า ถ้า DaFont DaFont เนี่ยมันก็จะเป็นปุ่มดาวน์โหลดอยู่ข้างๆตรงนี้เนาะ อ่าแต่ละเว็บก็อาจจะมีปุ่มอะไรแตกต่างกันเนาะตำแหน่งแตกต่างกันนะคะ ลองดูอีกทีนะ อ่าแล้วก็อย่าลืมดูนะคะ license เนาะว่าการใช้งานเนี่ยสำหรับการใช้งานส่วนตัวการใช้งาน commercial use ได้ไหมฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะคะ เพื่อที่เรานำไปใช้งานเนี่ยจะได้ไม่ผิดลิขสิทธิ์นะคะ เนาะ ถ้าถ้ามันเป็น ใช้งานเชิงพาณิชย์ได้มันจะเขียนแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ฟรีแบบนี้นะคะะสมมติเรามาโหลดตัวนี้กันเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ฟรีนะคะ ก็คลิกเข้าไปคำว่าดาวน์โหลดค่ะ
อ่า เสร็จปุ๊บมันจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ ให้เราเลือก import to ifont ค่ะ เสร็จปุ๊บ เราจะสังเกตเห็นตรงนี้นะคะ อ่า ตรงคำว่า installer เนาะ มันจะมีขึ้นมาสองอันแหละ โอเค อันนี้คือฟอนต์ที่เมื่อกี้เราเพิ่งโหลดมานะคะ อยู่ตรงนี้ ก็ให้เรานะคะ กด install ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการติดตั้งพร้อมๆกัน หลายๆฟอนต์นะคะ ให้เรา select เลือกเลือกค่ะ ต้องเลือกเฉพาะฟอนต์ที่ยังไม่ได้ install นะ ถ้าเราเลือกฟอนต์ที่ install ไปแล้วเนี่ย มันจะ มันจะไม่ได้เนาะ มันจะเป็น install missing เห็นปะ ให้เราเลือกเฉพาะฟอนต์ที่เรายังไม่ได้ install นะคะ เสร็จปุ๊บกดปุ่ม install ค่ะ กด install อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นมันจะขึ้นหน้านี้มานะ ให้เรากด allow นะคะ แล้วก็กด close ค่ะ done เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะ ยังไม่เสร็จนะ ต้องไปที่แอป setting ก่อนนะคะ แอปตั้งค่าก่อนนะ เสร็จปุ๊บนะคะ เข้าไปที่ general ค่ะ เลือกเลื่อนลงมานะคะ เลือกคำว่า profile ค่ะ เราจะเห็นส่วนของด้านบนตรงนี้นะคะ ที่เขียนว่า download profile นะ ถ้าเป็นข้างล่างเนี่ย ด้านล่างเนี่ย นี่คือฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ ต้องเป็นฟอนต์ด้านบนเนาะ คลิกเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะ มุมขวาบนสุดเลยตรงนี้ จะมีคำว่า install อยู่ค่ะ เสร็จปุ๊บให้เราใส่รหัสผ่านนะคะ ให้เราเลือก install ขวาบนตรงนี้นะคะ อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ install ค่ะ กด done ค่ะ อ่า อันนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้ว ไม่มีฟอนต์อยู่ข้างบนแล้ว แสดงว่า
ฟอนต์ข้างล่างเนี้ยค่ะ คือเราโหลดไว้เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ อ่า สามารถทำแบบนี้นะคะกับทุกฟอนต์ได้เลยนี่ ฟอนต์เมื่อกี้ สอง ตัวนะที่เราติดตั้งไปนะคะ เมื่อ install เสร็จแล้วมันจะขึ้นว่า install แล้วนะ อ่า ทีนี้ใครอยากโหลดเพิ่มนะคะ ก็เหมือนเดิมเข้าไปที่เว็บตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่า จริงๆ วิธีติดตั้งฟอนต์ใน iPad เนี้ยค่ะ จริงๆ มันมีวิธีจะเข้าจากหน้าเว็บหรือโหลดได้อีกหลายแบบเนาะ แต่แอดคิดว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายสำหรับมือใหม่ แล้วก็สามารถใช้แล้วก็โหลดได้เลยเนาะ ไม่ต้องแบบว่ามีขั้นตอนยุ่งยากหรือสลับหน้า หรือต้องมานั่งหาไฟล์ฟอนต์ว่าฟอนต์อยู่ตรงไหนนะคะ วิธีนี้ก็ง่ายดีเหมือนกันค่ะ อ่า เพียงแต่ว่าแต่ละเว็บเนาะอาจจะมีหน้าต่างหน้าตาเว็บที่แตกต่างกันไปนะคะ ยังไงก็ลองไปเลือกใช้กันดูเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ